น้ำท่วมครับ พามาดูต้นไม้หลังจากโดนน้ำท่วมนะฮะ ต้นมะละกอที่ไปเร็วกว่าเพื่อนเลยนะครับ นี่ครับ ต้นนี้คือโดยปกติมะละกอเนี่ยเขาจะไม่ชอบน้ำอยู่แล้วนะครับ น้ำแช่น้ำชุ่มแบบเนี้ยเจอปัญหาแน่นอนนะครับ แต่สิ่งหนึ่งก็คือเราแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ตัดใบเขาทิ้งให้หมดเลยนะครับ เราจะตัดใบทิ้งก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ระบบรากของเขาเนี่ยทำงานหนักจนเกินไปนะครับ เนี่ยใบเหี่ยวเฉาหมดแล้วครับเพื่อนครับเนี่ยโดนน้ำท่วมประมาณ 5 วันแล้วนะครับ น้ำแช่เสียดายครับ ต้นนี้ เราตัดโคนแล้วเขาก็แตกต้นออกมา แตกออกมาทั้งหมด 6 ต้นเลยนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะคัดเหลือประมาณ 2-3 ต้น เนี่ยต้นนี้ออกดอกแล้ว ก็สรุปแล้วไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะครับ ตอนนี้คือตัดใบไปก่อน เพราะถ้าเราไม่ตัดใบเนี่ย ก็ทำงานหนักนะครับ และที่สำคัญก็เป็นพวกทากอย่างเงี้ยเยอะมาก ทากมากินนะครับ เนี่ยขนาดใบอ่อนยอดอ่อนเนี่ยก็คือหมดละ ไปหมดเลย ตัดไปเลยครับ ลองดูก่อนนะครับ เผื่อรอดนะครับ ถ้าไม่รอดก็ไม่เป็นไร มะละกอเนี่ยเราปลูกง่ายนะครับ เนี่ยใบอ่อนเนี่ยหมดละ เราต้องตัดทิ้งเลย คือเขาห้อยหมดแล้วครับ ห้อยลงมาหมดแล้วเนี่ยครับ เอาเหลือให้เขาประมาณเนี้ย ระบบรากจะทำงานไม่มาก ก็มีแนวโน้มอาจจะรอดได้นะครับ น้ำท่วม 5 วัน 4-5 วันแล้วครับ ต้นกล้วยเนี่ยก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับ แต่ส่วนมะละกอเนี่ยไปแล้วนะครับ มะละกอเนี่ยคือไปก่อนเพื่อนเลยนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ยเจอสภาพเหมือนกัน ต้นเนี้ยที่ตัดยอดเขาออกไหมครับ ตัดยอดตอนนี้เขาแตกยอดแล้วนะ เสียดายน้ำท่วมซะก่อนนะครับ เนี่ยครับ เราตัดยอดแล้วก็ยอดนี้แตกแล้ว เดี๋ยวถ้าเขารอดนะครับ ก็จะไม่ตาย <laughs> นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยมะละกอ อันนี้เป็นมะละกอตัวเมียนะครับ เดี๋ยวใบเนี่ยเดี๋ยวจะฟันออกให้หมดเลยนะครับ เนี่ยเขาเริ่มเหี่ยวเฉาแล้ว ถ้าเราปล่อยไว้เนี่ย ก็แนวโน้มเนี่ยครับ ไปหมดแล้วครับ อย่างเงี้ยคือใบแบบเนี้ยเหี่ยวหมดแล้วครับ คือหลังน้ำท่วมยังไงก็ไม่ฟื้นครับ ถ้าใบเหี่ยวแบบนี้นะครับ มีแต่จะตายนะครับ เนี่ยใบห้อยหมดสภาพหมดแล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวจะฟันออกให้มากที่สุด อยู่อำเภอรัตภูมินะครับ น้ำท่วม ที่หาดใหญ่นี่คือท่วมหนักเลยนะครับ ท่วมหนักเลย ดูข่าวแล้วหดหู่มากเลยครับ ไม่สามารถช่วยเหลือคนได้ทั้งหมดนะครับ ที่บ้านก็น้ำท่วมนะครับ น้ำเข้าบ้านเหมือนกัน ออกไปไหนไม่ได้เหมือนกันครับ ก็อยู่บ้านมาก็กินอาหารแห้งนะครับ มาม่ามั่งปลากระป๋องมั่งนะครับ เนี่ยก็เดี๋ยวจะทยอยตัดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้ระบบรากของเขาเนี่ยทำงานน้อยลง แล้วก็เราก็มีความหวังนะครับ ให้เขารอดนะครับผม ลองทำดูนะครับเพื่อนๆครับ